นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงแล้ว กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าไม่เห็นไม่ได้ยิน ก่อนอื่นเลยที่จะต้องถามก่อนว่า นักเรียนอยากเล่นกันไหมเอ่ย นักเรียนพร้อมหรือยัง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม โอเค นักเรียนพร้อมกันแล้ว กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็มีชื่อว่ากิจกรรมลองอ่านสิ นักเรียนอยากรู้หรือยังว่ากิจกรรมนี้เป็นอย่างไร จุดประสงค์ของวันนี้นะลูก กิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยินก็อยากให้นักเรียนได้ทดลองกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน และสามารถบอกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร และกิจกรรมนี้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการที่จะทำกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วง ต่อไปนะคะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน นักเรียนสังเกตอุปกรณ์ตรงหน้านี่ไหม เห็นไหมคะ นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่เชื่อเอามาทำอะไรนะ เอามาให้นักเรียนเล่นกิจกรรมในครั้งนี้นี่เอง อันนี้คืออะไรลูก หม้อค่ะลูก หม้อดินนะลูก หม้อดิน อันนี้คือ สันรูดหนังสือที่ teacher จะเอามาเป็นสำหรับไม้ตีนั่นเอง หลังจากนั้น ก็มี ที่อุดหู เพื่อเป็นสอดคล้องกับกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน และก็ ผ้าพันคอเราเอามาประยุกต์เป็นผ้าปิดตานั่นเอง อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเราที่เราจะใช้ทดลองในวันนี้ นักเรียนจากกิจกรรมแรกนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมา กลุ่มละ1คน กลุ่มละ1คนตกลงกันภายในกลุ่มเลย ว่านักเรียนจะให้ใครมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ ต่อไปนะคะ teacher จะแจกอุปกรณ์ให้แต่ละกลุ่ม ให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาเลยค่ะ เรียงเลย 1 2 3 4 ตัวแทนกลุ่มยกลุกขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มาเรียงเลย ลุกขึ้นมาเลย แล้วก็เรียงตั้งแต่กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4นะคะ หลังจากนั้น อุปกรณ์ชิ้นแรก นักเรียนที่เห็นไปแล้วที่ teacher บอกไปครั้งที่แล้วนะคะ คือหม้อในกิจกรรมนี้นะคะ คือกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยิน อย่างแรกเลย teacher จะแจกผ้าพันคอ หรือผ้าผูกตา ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนนะ อันนี้นะคะผ้าที่นักเรียนถือไว้ จะเป็นผ้าที่ใช้สำหรับ ใช้ทำอะไรคะ ปิดตาก็คือการที่เราจะไม่สามารถมองเห็นได้ในกิจกรรมในครั้งนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นที่อุดหูหรือที่ปิดหู เพื่อไม่ให้เราได้ยินนั่นเอง teacher ก็จะแจกกลุ่มละ1อันถือไว้ก่อน เราแจกที่อุดหูไว้ทำไมคะ เพื่อ ปิดหูไว้เพื่อให้ ไม่ได้ยินนั่นเอง กิจกรรมนี้ก็คือไม่เห็นไม่ได้ยิน โดยที่จะมีหม้อ คำชี้แจงในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ ให้นักเรียนคนสมาชิกกลุ่มที่ออกมาใช่ไหมคะ ปิดตาโดยใช้ผ้าที่อยู่ในมือของนักเรียนแต่ละคน แล้วก็ใช้ที่ปิดหูที่อยู่ในมือของแต่ละคนปิดหู และเพื่อนที่อยู่ข้างในแต่ละกลุ่ม จะสามารถจะเป็นคนบอกว่าให้เพื่อนไปทางไหนไปทางไหน หรือให้คิดค้นหาวิธีการที่จะให้เพื่อนๆนั้นไปตีหม้อได้สำเร็จ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วโอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมปีนี้นะคะ เพื่อนก็พร้อมที่จะปิดตาแล้วใช่ไหมคะ คนแต่ละกลุ่มสมาชิกช่วยเหลือเพื่อนในการปิดตาให้เพื่อนเลยค่ะผูกตาไว้เพื่อไม่ให้เพื่อนได้เห็นนะคะ ได้ไหมได้ไหม ห้ามขี้โกงนะ หลังจากนั้นเมื่อปิดตาเพื่อนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเอาที่ปิดหู ใส่หูเพื่อนเลย เอาใส่หูเพื่อนเลย
เสียวมากเลยมันแกล้งดูเลยอ่ะ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
ได้ไหม
อันนี้ ไม่เห็น
ปิดหูเขาให้ปิดหู
ยัดเลยค่ะ ยัดเข้าไปในหูเพื่อน
พี่ปิดหูไว้ปิดตา
เอาไว้ปิดหูนะเอาไว้ปิดหู
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยิน ได้ยินเปล่า
ได้ยินได้ยินฮัลโหลไหม
ได้ยินอ่ะหนูเอายัดของเลยครับ
ได้ยินนิดนึงอ่ะ
แบงยัด
ได้ยินนิดเดียวอ่ะ
อ่ะเพื่อนข้างในก็ รอก่อนนะคะ ตอนนี้รอเพื่อนก่อน ได ยังพี่แกงได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
มาได้เดี๋ยวแม่ให้
ได้ยินไหมพี่แก
หนูใส่เองเลยหนูจะได้รู้ว่าได้ยินอยู่
ได้ยิน
เอายัดเองเอายัดเองเอายัดเอง
ทำให้ยงนะหนูกลม
อ่ะถ้าช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกลับไปนั่งที่ค่ะ เหลือคนที่ปิดตาไว้ คนที่เหลือนะกลับไปนั่งที่นะคะ กลับไปนั่งที่ก่อน จากนั้น teacher จะแจกไม้ตีให้เพื่อน และก็ให้นักเรียนที่อยู่รอบๆข้างนะคะ ช่วยกันเชียร์ของเพื่อนเราซิว่า ให้เพื่อนได้จะไปตีหม้อได้ถูกต้องหรือเปล่าตามที่ teacher วางไว้อ่ะขยับไปหน่อยลูก อ่ะพี่แก อย่าเพิ่งนะ ถ้าได้ไม้ไปแล้วรอก่อนนะคะ ถ้าได้ไม้ไปแล้วรอแป๊บนึง Teacher เอง โอเค หลังจากนั้น ให้นักเรียนเริ่มไปค้นหาวิธีการตีหม้อได้เลยไปเลย เริ่มเลย โอเค ได้หนึ่งกลุ่มแล้วนั่งลงนั่งลง ตียัง นั่งลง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  โอเคเหลืออีกหนึ่งกลุ่มเหลืออีกหนึ่งกลุ่ม อันนี้ได้ฟรีแล้วนะเหลือนี้ไม่ได้เหลือนี้เหลือนี้ อย่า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 บอกได้อย่างเดียวห้ามสัมผัสตัวเพื่อน อันนี้เพื่อนตีแล้วไม่มีสิทธิ์แล้วอันนี้เก็บไว้เลยใช่ เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน ไม่ได้ลูกอันนี้เพื่อนตีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ หาครับหาของตัวเองแล้วอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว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  นักเรียนฟังนะค เดี๋ยวให้นักเรียนไปช่วยเปิดตาเพื่อน ไปช่วยเปิดตาเพื่อนเร็วแล้วก็ให้นักเรียนหยิบหม้อที่อยู่ตรงหน้าของตัวเองคนที่ตีหยิบหม้อที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองแล้วก็มาตั้งแถวเหมือนเดิม ช่วยเปิดตาเพื่อนหน่อยค่ะแล้วก็หยิบหม้อที่ตั้งมาเข้าแถวเหมือนเดิม หยิบหม้อมาเลยลูกหยิบหม้อมานั่งเข้าแถวเหมือนเดิมตามแต่ละกลุ่มเลยกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4มาหยิบมาเลยค่ะ หยิบมาเลย แล้วก็นั่งกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4เลย วางไว้เลยค่ะเอาวางไว้ข้างหน้า เอาวางไว้ข้างหน้าเลย
แตงมองเห็นอ่ะ
เป็นแถวเลยนั่งตามแถวตัวเอง นั่งตามแถวตัวเองค่ะ นั่งตามแถวตัวเอง นักเรียนเมื่อกี้เราก็ได้ทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะกิจกรรมนี้มีชื่อว่าอะไรนะ เรามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะเมื่อกี้ เรา เอาผ้าปิดตาเพื่อน แล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็เอาที่ปิดหูมาปิดหูเพื่อน
เอาที่ปิดหูมาปิดหูเพื่อนโดยที่เราจะต้องไปทำอะไรต่อ เราทำอะไรต่อ
ไปตีหม้อ
ไปตีหม้อนั่นเองเพราะฉะนั้น ต่อไปที่ฉันจะถามว่า กิจกรรมนี้ นักเรียนคิดว่า อะไรคืออุปสรรคในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ อะไรคืออุปสรรคในการทำกิจกรรมในครั้งนี้อะไรคะ
การมองเห็น
การมองเห็นมีอีกไหม อะไรคืออุปสรรคในการทำกิจกรรมในครั้งนี้
การได้ยิน
การได้ยินถูกต้องอุปสรรคในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือการมองเห็นการมองเห็นซึ่งเราเห็นไหม ไม่เห็นนะคะและการได้ยินเราได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยิน เราไม่เห็นเพราะอะไรคะ เราไม่เห็นเพราะว่า
เพราะว่าเพื่อนเอา
เพราะว่าเพื่อนเอาผ้ามาปิดตาเราเราไม่ได้ยินเพราะว่า
ที่ปิดหูมาปิดหูเรา
ถูกต้องนะคะเพราะเพื่อนเอาที่ปิดหูมาปิดหูเรานั่นเอง ต่อไป เราก็จะทำกิจกรรมต่อไปนักเรียนอยากทำหรือยัง โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมต่อไปกันเลย เดี๋ยว teacher นะคะ จะให้เพื่อนดูรูปภาพก่อนมัดก่อนมัดนะคะแล้วก็จะให้เพื่อนวาดรูปสิ่งนั้นลงไป จำไว้นะจำรูปที่ต้องวาดเลยนะคะ
คือมังกร
อย่าพูดไม่บอกไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่มังกรจำไว้นะคะ ปิดตาตัวเองเลยลูก ปิดตาเลย ให้เขามัดกันเอง ไม่เห็น มัดกันเองเลยนะคะ
โอ้โหแน่นมาก
อ่ะ ปากกาอยู่นี่อ่ะ ปากกา อ่ะ <laughs> อ่ะทุกคนหันหลังไปเลยหันหลังไปวาดรูปอย่าง teacher บอกไว้ให้ teacher ให้ดูไว้เมื่อกี้ วาดเลยค่ะวาดเลย ดูซิเพื่อนจะวาดรูปอะไรออกมา
ว่าลูกสเก็ตบอร์ดออกมา
ดูซิเพื่อนจะวาดรูปอะไรออกมา
เต่า เต่า
อะไรนะ อะไร
เต่า เต่า
อ่ะโอเค หลังจากนั้นถ้าวาดเสร็จแล้วหันหน้ากลับมาที่เดิมค่ะ อ่ะทุกคนเปิดตาใหม่อีกรอบ มาเลยมาเลย โอ้โห ดูแต่ละคนว่าอ่ะนักเรียน โอเคโอเคหันหน้ามาเลยลูกหันหน้ามา หันหน้ามาอ่ะนักเรียนคิดว่าเพื่อนวาดรูปอะไร เต่าถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อยโอเคต่อไปรูปที่สอง เดี๋ยวเราจะมาดูรูปที่สองกันนะคะว่าเพื่อนจะวาดได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูรูปที่สองกัน
รูปสอง
รูปนี้นะ รูปนี้นะไม่รู้ไม่บอกรูปนี้นะ โอ้โห อ่ะโอเคถ้านักเรียนพร้อมแล้วปิดตาเหมือนเดิม ปิดตาเหมือนเดิม
อะไรอะไรมาดู
ไม่เห็น teacher นั้นให้แล้ว
เป็นนิ้วอะไร นิ้วโป้ง
โอเค แปดเลยเหรอ โอเคมาเลยลูก พร้อมแล้ววาดเลย อ่ะปากกา วาดเลยวาดเลย อะไรเนาะ
ปอนวาดรูปอะไร
ใช่ปะวะ
อะไรนะ
มีแครอทอยู่อ่ะ เห็นแครอทปะ แครอทมั่นใจอ่ะ
ถ้าวาดเสร็จแล้วหนูหันมาเลย
แครอทมีหนวด กระต่าย
ทายกันมั่วแล้วตอนนี้เพื่อนทายกันมั่วแล้ว
กระต่ายกับแครอท
โอเค เปิดตาตัวเองเลยหมดเวลาแล้ว มา หันหน้ามา หันหน้ามาลูกเปิดตาตัวเองแล้วหันหน้ามา <laughs> นักเรียนลองทายสิว่าเพื่อนวาดรูปอะไรคะ กระต่ายนั่นเองมา โอเค ให้นักเรียนเอาภาพปิดตาวางไว้ข้างหน้าค่ะแล้วก็นักเรียนกลับไปนั่งเข้าแถวได้เลย เอาวางไว้ข้างหน้าเลยกลับไปนั่งเข้าแถวที่ตัวเองนะคะโอเค ลืมแว่น teacher ขอตัวแทน2คนค่ะ teacher ขอตัวแทน2คนเพื่อที่จะออกมาสรุปกิจกรรมในวันนี้ ให้นักเรียนบอกถึงความแตกต่างในกิจกรรมที่เราทำไป
ใครจะยก
กิจกรรมที่1 กิจกรรมที่ 2ใครก็ได้ออกมาเลยค่ะ
ใครจะยก ใครจะยก
มาเลยไม่เป็นไรออกมาเลยค่ะ
อยากออกก็ได้ไม่อยากออกก็ออก
ให้นักเรียนพูดถึงกิจกรรมในวันนี้คนหนึ่งคนแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นคนเดิมก็ได้นะใครก็ได้ลูก teacher ไม่ว่ากิจกรรมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นักเรียนได้ค้นพบอะไรบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างให้นักเรียนลองพูดไปเลย
กิจกรรมแรก ค้นพบว่าการปิดหูกับปิดตาทำให้เราไม่สามารถ รู้ถึงการสัมผัสหรือว่าการได้ยิน
การได้ยินได้ ต่อไปนะคะ
กิจกรรมที่สองคือ ที่เพื่อนปิดตาแล้ววาดรูป ถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะนั่งลงตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีอยู่2กิจกรรมนะคะคือกิจกรรม ปิดตาตีหม้อใช่ไหมคะแล้วปิดตาปิดหูตีหม้อและกิจกรรมที่2ก็คือบอกใบ้ทายคำกิจกรรมแรกเลยคือปิดตาตีหม้อนักเรียนจะต้องอุดหูแล้วก็ปิดตาเพื่อไม่ให้เห็นและไม่ได้ยินการทำกิจกรรมในวันนี้อุปสรรคของเราก็คือการที่เราไม่สามารถมองเห็นและการที่เราไม่สามารถได้ยินแต่สมัยนี้เราจะใช้อะไรแทนในการถ้าสมมุติเราไม่เห็น เรามีวิธีการอื่นไหมที่จะสื่อสารได้ มีไหมคะถ้าเราไม่เห็น มีไหม ภาษา การที่เราทำไปที่เราทำไป การที่เราใช้ภาษามือหรือการวาดรูปการเขียนลงไปบนกระดานอย่างเมื่อกี้นั่นเอง ต่อไปถ้าเราหูหนวกเราก็สามารถใช้ภาษามือหรือการอ่านปากพูดคุยกันได้แบบการอ่านปากนะคะ การอ่านปากนะคะก็คือการที่เราค่อยๆอ่านปากเพื่อนไปอย่างช้าๆเราก็จะสามารถรับรู้ได้แล้วใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งการใช้ภาษามืออย่างที่ teacher บอกการใช้ภาษามือทุกวันนี้เป็นมาตรฐานสากลที่คนเขาใช้กันสำหรับคนที่ มีความบกพร่องทางการได้ยินก็คือคนหูหนวกนั่นเองค่ะในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราไม่สามารถมองเห็นและเราไม่สามารถได้ยินได้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง คำถามต่อไป มีอยู่ว่านักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้ผู้ปิดตาและอุดหูไปถึงหม้อแล้วสามารถตีหม้อได้อย่างสำเร็จ ว่าไงคะ
ใช้ประสาทสัมผัสค่ะ
ใช้ประสาทสัมผัส
ใช้ความจำค่ะ
ใช้ความจำ
ระยะทาง
การกะระยะทางมีใครไหมมีใครอยากตอบไหม ถูกต้องสิ่งที่เพื่อนพูดมาก็ถูกต้องหมดเลยต่อไปลองคำถามต่อไปนะคะ ให้นักเรียนบอกข้อดีของการที่เรามองเห็นและการที่เราได้ยิน ว่าไงคะมิก
ไม่มีอะไรเชื่อ
เอา ข้อดีของการมองเห็นและข้อดีของการได้ยิน
เราสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้
ถูกต้องเลยเราสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นั่นเอง ต่อไปนะคะมีใครอยากตอบเพิ่มเติมไหมเพิ่มเติมจากที่เพื่อนบอก ต่อไปนะคะคำถามต่อไป ให้นักเรียนบอกโทษหรือ ขอโทษของการไม่เห็นและการไม่ได้ยินมีไหม อยากตอบใครอยากตอบอีกเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นนิกยกมือสองครั้งแล้วเอาลูกอยากตอบไหมลูกโทษลองคิดดูนิดนึง ไม่ได้เอาโมไม่เอาเลย พี่แกง
ใช้ชีวิตประจำวันได้ยาก
ถูกต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ยากนักเรียนคิดว่าการไม่เห็นคือการที่เราทำไม การไม่เห็นคือการที่เรา
การที่เราไม่สามารถมองอะไร
ไม่สามารถมองอะไรได้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคนอะไร คนตาบอดและการที่ไม่ได้ยินล่ะคะการใช้ชีวิตในประจำวันยากไหม
ยาก
ยากหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ คน
คนหูหนวก
คนหูหนวกนั่นเอง เรามาดูคำถามต่อไปกันเลยตั้งใจดีๆนะ ถ้านักเรียนมองไม่เห็นและไม่ได้ยิน นักเรียนจะมี วิธีการใดเพื่อที่จะสื่อสารให้คู่สนทนาสามารถรับรู้ถึงคำตอบของนักเรียน โดยที่ ต้องการที่จะสื่อสารได้อย่างถูกต้อง มีอะไรอีกไหม ถ้าเราไม่เห็นไม่ได้ยิน เราจะมีวิธีการอื่นอะไรบ้างที่จะสามารถสื่อสารได้
เราใช้ภาษามือ
อ๋อถูกต้องตบมือให้เพื่อนหน่อยใช้ภาษามือ ถูกต้องนักเรียน ไอภาษามือเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ในชีวิตประจำวันมากสำหรับคนหูหนวก คนตาบอดเขาก็จะมีภาษาของเขาเช่น การอ่านหนังสือใช่ไหมเขาก็จะใช้อักษรอะไรคะรู้จักไหมอักษรเบรลหรือที่เป็นจุดๆนั่นเอง การใช้ภาษามือก็ถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญ และเป็นมาตรฐานของคนทั่วโลก บางประเทศก็จะมีภาษามือแตกต่างกันไป แต่ว่ามันจะมีภาษามือที่เป็นสากลอยู่ด้วย นักเรียนเคยเห็นภาษามือไหม การใช้ภาษามืออย่างเช่น ถ้าเราจะขอความช่วยเหลือ ที่มันดังโด่งดังเลยทำยังไงนะ อย่างนี้นั่นเองก็คือภาษามือ ถูกต้องนักเรียนเก่งมากต่อไปนะคะคำถามต่อไป นักเรียนคิดว่าการที่เรามองไม่เห็นหรือการไม่ได้ยินจะลำบากต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมคะ
ลำบาก
ลำบากเพราะอะไรอ่ะ ใครตอบได้บ้าง ลำบากต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหม ลำบาก
ลำบาก
ลำบากเลยแหละ ถูกต้องลำบากใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าถ้าเรามองไม่เห็นกับการไม่ได้ยิน อะไรจะลำบากกว่ากัน
มองไม่เห็น
อะไรนะตอบพร้อมๆกันสิ ถูกต้องค่ะการมองไม่เห็นนั่นเอง ต่อไปจากกิจกรรมนี้นักเรียนค้นพบอะไรบ้าง เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนเห็นพี่เชษเพื่อนยกมือลองเปลี่ยนคนบ้างสิ
การใช้ชีวิตประจำวันลำบากมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องจากกิจกรรมนี้นะคะ การมองไม่เห็นไม่ได้ยิน ก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นักเรียนหยุด สำหรับวันนี้ ก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ นักเรียนขอบคุณค่ะ